สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับกับ Unturned Teach by BL Channel วันนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆในการทำน้ำกินแบบ refill นะครับ แบบไม่มีวันหมดวันสิ้นกันเลยทีเดียวครับ ง่ายๆมากเลยครับ เพื่อนๆก็แค่มี 1 ขวดน้ำ 2 แก้วน้ำ หลังจากที่เพื่อนๆหาวัตถุดิบเหล่านี้มาครบแล้ว เพื่อนๆก็เอามาคราฟผสมกันนะครับ เป็นแก้วไว้ใส่น้ำแล้วมันจะอยู่กับเราถาวรไม่มีวันหายไปนะครับ ขวดน้ำเพื่อนๆสามารถหาได้จากร้านฟู้ดหรือตามบ้านที่มัน drop นะฮะ เข้ามาปึ๊บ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 นะเพื่อนก็จะได้ขวดน้ำเลยเห็นไหม ส่วนแก้วเพื่อนก็สามารถหาได้จากบ้านร้างหรืออะไรต่างๆ หลังจากที่เพื่อนๆหาได้จนครบแล้ว เพื่อนๆก็ต้องทำการคราฟนะครับ เอาขวดน้ำสะอาดผสมกับแก้วน้ำปึ๊บก็จะได้ไอเนี่ยนะครับ แคนทีน มันจะเป็นขวดน้ำพกพาครับ พกติดตัว เป็นน้ำดื่มแบบ refill เลยนะจ๊ะ สถานะมันจะขึ้นเป็น full นะ ก็คือมีน้ำอยู่เต็มขวด พอเรากินเข้าไป สถานะมันก็จะขึ้นมาเป็นหมดนะครับ เห็นไหม ปกติถ้าเกิดเป็นน้ำขวดธรรมดา ดูนะ เรากินไปเสร็จปุ๊บ ขวดมันจะหายไปเลยนะครับ ขวดมันจะหายไปเลยนะ เห็นไหม แต่ถ้าเราได้แคนทีนมาแล้ว ขวดมันจะไม่หายครับ แต่มันจะขึ้นเป็นสถานะหมด น้ำหมดแล้วทำไงครับ เราก็ไปที่ทะเล เราจะไปที่ทะเลก็ได้ ทะเลสาบหรือบ่อน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็กดคลิกซ้าย มันจะทำการกรอกน้ำใส่ขวดครับ แล้วก็กินอีกนะฮะ พอน้ำหมด เราก็ไปกดคลิกซ้ายกรอกน้ำใส่ขวดนะครับ มันก็จะเป็นการเติมน้ำ refill ครับ เราจะมีน้ำกินแบบไม่รู้จบรู้สิ้นเลยครับ ขอแค่เพื่อนมีบ่อน้ำ หรือมีทะเลหรือมีแม่น้ำลำคลองตามแคมป์ของเพื่อนนะฮะ เพื่อนๆก็จะมีน้ำกินชิลๆครับ เป็นน้ำเปล่าสะอาดธรรมชาติที่สุดครับ ไม่ติดพิษไม่ติดอะไรทั้งนั้นครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับคลิปเทคนิคการ บุฟเฟ่น้ำ refill ละกัน ขอเรียกเป็นบุฟเฟ่น้ำครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจหรือยังไงก็ Subscribe ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากให้ผมทำอะไรให้เพื่อนๆดูอย่างเช่น สร้างบ้าน หรือล่าสัตว์หรืออะไรต่างๆ เพื่อนๆก็ขอเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้ แต่ตอนนี้ผมก็จะทำคลิปเบื้องต้นการใช้ชีวิตเบื้องต้นก่อน อย่างเช่นการ ฟาร์มอาหาร หาน้ำดื่ม ทำน้ำมัน ทำไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า